สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
วันนี้มาที่วัดสุทัศน์
เดี๋ยวค่อย ที่ต้อนรับ แล้วก็มีพื้น
เรามีเจดีย์
เจดีย์
นี่ไปดูดิ ที่ข้างหน้า วัดสุทัศน์เทพวรารามเนี่ยเป็นวัดที่ สร้างตั้งแต่สมัยไหนนะนี่ ตั้งแต่สมัย
รัชกาลที่9 รัชกาลที่ 1รัชกาล
รัชกาลที่หนึ่ง พระพุทธ
พุทธ
พระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
เท้า
เมื่อสร้างเมื่อปีไหนนะอ่าน สร้างในปีนี้นี่อ่านดิ
รัช พ.ศ. 2350
ปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบันรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่10
และนี่ ไป นี่เดินไปที่วัด
แล้วก็จะออกจาก ประตู มีลายพื้นที่สวยงาม แล้วก็มีลายพื้นที่สวยงามอยู่เห็นไหมว่า มีรูปทรงแบบนี้ซ่อนอยู่ไหนลองดูที่พื้น
ใช่แล้วนี่เสาชิงช้ามายืนนี้ ด้านซ้ายก็เป็น
ปกติ
นี่เสาชิงช้าอธิบายดินี่ยืนนี่ เราเดินตาม เสาชิงช้า เอาเลยอธิบายดิเสาชิงช้าหน้าตาเป็นไงเนี่ย
เสาชิงช้า
ไปยืนตรงนู้น
จะหน้าตามันจะเป็นสูงสูงสูงแบบนั้น แล้วที่นี่เป็นสีแดง
ด้านหลังเป็น
ด้านหลังเป็น
ศาลากรุงเทพมหานคร
ศาลา
ศาลาผู้ว่า กรุงเทพมหานครนี่
เราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
มาครั้งแรก แล้ว นี่เรามานั่งสามล้อกัน
เรามานั่งสามล้อกัน แล้วตอนนี้สามล้อมี
มีไฟ
ไฟ เหลืองแดงเหลืองแดงเหลือง
เราจะไปดูพี่ข้าว แสดงแล้วเราเดินร้อนๆอย่างนี้เดี๋ยวมันเหงื่อแตก
พี่ข้าวก็คือพี่ของเราเอง
ข้าว เออ
แล้วพี่ข้าวก็คือพี่ของเราเอง
นี่ เอ้า ทำวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวให้ยายดูแล้วก็ลงเรามาสามล้อตอนนี้เราอยู่ตรงไหนตรงไอ้นี่เสาชิงช้าอยู่กำลังจะวิ่งเข้าไปทาง
ใช่ตอน นี้ เรายังเห็นเสาชิงช้าอยู่
โน่นข้างหลังเห็นเสาชิงช้ายัง
เห็นอยู่ เสาชิงช้าจะอยู่ข้างหลังเรานู่นเห็นในกล้องไหม
เออ สนุกเปล่า เนี่ยนั่ง ตุ๊ก วันนี้เด็กนครปฐม เข้ากรุง เด็กหน้ากว่า10นานๆเข้ากรุง
เสียงนะ สนุกแต่เสียงดัง และตอนนี้เราไปถึงที่ก่อสร้าง ที่เขากำลังก่อสร้างบางอย่าง ตอนนี้เราไปถึงที่ที่เขาก่อสร้างเรายังไม่รู้ว่าเขาก่อสร้างอะไรบางอย่าง
เขาทำ คน
เขา
ล่างเนี่ยน่าจะเป็น ต้องไปอ่านอีกทีก็ไม่รู้ ด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นวัดราชนัดดา ที่เราจอดรถอยู่ ด้านขวาก็ เป็นป้อมวัด
นะ จะ
ป้อม
เป็นกำแพงสีขาว
ป้อมวัด
ที่เหมือนมันดูใหม่ๆ
แต่ก็เรียกป้อมอะไรนะพี่ลืมแล้วเนี่ย ป้อม มหาการ
ที่เป็นป้อมมหากาฬ
เออ ที่เรามาที่ลานพระพลามหาเทพดา
แล้วตอนนี้เรา
วันนี้ รอบ
เริ่มใกล้ที่ของเราอยู่แล้ว
เออ
ที่ของเราอยู่แล้ว
เออ
ตอนนี้
เลยดีกว่า ใช่พี่
เราถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างต่อ
โอ้ มือ
คนเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างต่อ